ลูกๆขา แม่จิ๊บอยากจะขออนุญาตแนะนำอาชีพที่แม่จิ๊บทำอยู่คือขายประกันชีวิต แม่จิ๊บทำมาได้ 38-39 ปีแล้ว เป็นอาชีพที่ดีมาก คำว่าดีมากเนี่ยมันคือดีมากสำหรับแม่จิ๊บ หลายคนก็ทำไม่ได้นะคะ แต่มันมีเหตุผลนะคะลูกขา เท่าที่แม่จิ๊บดูอยู่ คือเป็นตั้งแต่เป็นตัวแทนมาจนถึงผู้บริหาร ทำไมหลายคนทำไม่ได้ หลายคนทำไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งไม่อดทนและไม่ทำตามผู้สำเร็จ มันมีแค่นี้ลูก ไม่อดทนและไม่ทำตามผู้สำเร็จ คือผู้สำเร็จเนี่ยเขามีครบวงจรทั้งซื่อสัตย์ทั้งอดทน ทั้งเขาก็เคยทำตามผู้ที่สำเร็จมาแล้ว เมื่อใครชวนเรามา เราก็ทำตามคนนั้น เพราะเขาสำเร็จแล้วเขาถึงมีสิทธิ์มาชวนเรา ลูกขา รายได้ไม่มีเพดานจำกัด ผลประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาล ประกันชีวิตฟรี ฟรีก็หมายความว่าฟรีตามความสามารถของเรา เราทำค่าคอมมิชชั่นได้มาก ค่ารักษาพยาบาลเราก็ได้อยู่ห้องราคาแพงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ตามคอมมิชชั่นที่เราทำได้ สรุปแล้วก็ของฟรีไม่มีในโลกนะคะลูกขา แต่มันเป็นผลพลอยได้จากความสำเร็จจากความขยันอดทนของเรา รายได้มีเยอะแยะมากมาย คำว่าไม่มีเพดานจำกัดก็หมายความว่าเราทุ่มเทไปเท่าไหร่ เราก็ได้ผลประโยชน์มากเท่านั้น คอมมิชชั่นมากเท่านั้น โบนัสมากเท่านั้น โอเคนะคะลูกขา กฎเกณฑ์ต่างๆ ลูกฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้เพื่อให้ท่านผอ.สุนัยที่ใส่เสื้อขาวนั่งอูดอยู่ข้างหลังแม่จิ๊บโทรกลับให้รายละเอียดต่างๆ หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกันนะคะ